ต่อกับ EP ตี้ 2 นะเจ้าเนาะ EP เถิงเรื่องก๋านขอวีซ่า ขอบัตรประจ๋ำตั๋วสีแดง แล้วก็หรือว่า PR ภาษามาเลเปิ้นฮ้องว่า PR น่ะเนาะ ภาษาไทยเปิ้นฮ้องว่าวีซ่าถาวรนะเจ้า มาเล่าเรื่องประสบก๋ารณ์ของป้าน้องนั่นแหละ บ่ใจ้ประสบก๋ารณ์ของคนอื่น <laughs> คนอื่นก็ป้าน้องก็บ่ฮู้ว่าเปิ้นมีวิธีจัดก๋านอย่างใดเนาะ แต่ป้าน้องเปิ้นจัดก๋านแบบนี้ผ่านมาก็หลายสิบกว่าปี๋ละ จื้อน้องเพิ่ม พอเฮาครบ 3 เดือน เฮาไปได้ทะเบียนสมรสมาเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็ต่อเลย ต่อขอวีซ่าเลย ต่อขอวีซ่า ต่อตรงนั้นแหละ ต่อขอวีซ่า หลังจากขอวีซ่าได้ 6 เดือน เปิ้นถึงจะตอบรับว่า เออ วีซ่าเฮาผ่าน เปิ้นถึงจะเรียกเฮาไปทำ ปี๋เป๋นปี๋เป๋นปี๋ ต่อเป๋นปี๋เป๋นปี๋เป๋นปี๋ไปเลยเนาะเจ้าเนาะ มันบ่ใจ้ของง่ายๆ ของเจ้านี่เนาะ ครั้งแรกได้ 6 เดือน ครั้งตี้สองถึงจะได้ปี๋นึ่ง แต่ว่าได้ยินเปื้อนป้าน้องบอกว่า บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นหื้อ 2 ปี๋ว่ะ เพราะว่าเปื้อนป้าน้องไปทำครั้งสุดท้ายเนี่ยเปิ้นหื้อ 2 ปี๋ ครั้งละ 2 ปี๋ 2 ปี๋ 2 ปี๋อยู่นะ เปิ้นบ่หื้อครั้งละปี๋วีซ่านั้นนะ สงสัยต้องก๋านจะหื้อหมดเร็วก็บ่ต้องไปหมั้นก็บ่ฮู้ <laughs> เออ พอเฮาไปต่อวีซ่าได้ ต่อไปเรื่อยๆ จ๋นครบ 5 ปี๋ ครบ 5 ปี๋แล้วเฮาถึงจะไปขอบัตรประจ๋ำตั๋วสีแดง บัตรประจ๋ำตั๋วของมาเลเจ้า ครั้งแรกนี่เปิ้นฮ้องว่า PR เนาะ บัตรประจ๋ำตั๋ว PR เป๋นว่า ถ้าอู้กั๋นต๋ามภาษาเฮาบอกว่าวีซ่าถาวร นั่นน่ะ เปิ้นฮ้องว่าวีซ่าถาวร PR บัตรประจ๋ำตั๋วสีแดง บัตรประจ๋ำตั๋วสีแดง เฮามีสิทธิ์ทุกอย่าง ในมาเลนี่ เฮามีสิทธิ์ทุกอย่าง ยกเว้นเลือกตั้ง <laughs> ยกเว้นเลือกตั้ง เลือกตั้งเฮาจะบ่มีสิทธิ์เลย เฮาจะบ่มีสิทธิ์ได้เลือกตั้งเลย ครบ 5 ปี๋ ครบ 5 ปี๋ก็จะได้หมายความว่า เฮาต่อวีซ่าครบ 5 ปี๋แล้ว หมายความว่าเถิง 5 ปี๋ เถิงปี๋ตี้ 5 แล้วเฮาจะไปขอ ได้ขอบัตรประจ๋ำตั๋วเลยบ่ได้นะเจ้าเน่อ ต้องหื้อหมด หื้อหมด 5 ปี๋ก่อน วีซ่าเฮานั้นนะ หื้อหมด 5 ปี๋ ขึ้นปี๋ตี้ 6 เฮาเถิงจะไปขอบัตรประจ๋ำตั๋วสีแดง หรือว่าวีซ่าถาวรได้นะเจ้า เออ มันขอวีซ่าถาวรได้หมดครบปี๋ตี้ 6 เนาะ ปี๋ตี้ 6 เฮาไปขอวีซ่าถาวร ขอบัตรประจ๋ำตั๋วสีแดงน่ะ ขอ ขอป้าน้องก็จำบ่ได้ว่าขอได้กี่เดือนก็บ่ฮู้นะกี่เดือนกี่ปีก็บ่ฮู้นะลืมไปละมันนาน30-40 ปีละ จำบ่ได้ พอเปิ้นตอบรับบอกว่าเฮาได้แล้วเน้อวีซ่าถาวรเฮาได้แล้วเน้อบัตรสีแดงนั้นเปิ้นบ่จะได้อ๋อบ่ใช่ลืมไป ตอนที่เฮาไปขอไอ้ หมด6 ปี หมด6 ปีขอวีซ่าหมด5 ปีขอวีซ่าเข้าปีที่6เฮาไปขอบัตรประจำตัวสีแดงหรือว่าวีซ่าถาวรแล้วตอนเฮาไปขออย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยน่ะเปิ้นจะฮื้อใบมาประมาณนี้ ถ้าเป็น เมืองไทยเฮาว่าใบเหลืองใบเหลืองที่เวลาเฮาไปทำบัตรประจำตัวแล้วเปิ้นถ่ายรูปเฮาทำบัตรประจำตัวแล้วเปิ้นจะฮื้อใบเหลืองมาถือไว้มันก็เจ้า อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เปิ้นจะฮื้อเฮาถือใบเขียวป้าน้องฮ้องใบเขียวเพราะมันเป็นสีเขียว <laughs> สีเขียวรอบๆมันจะเขียวหมดแหละมันมีเขียวพ่องมีเหลืองพ่องแต่ว่ามันแต่ส่วนมากแล้วมันจะเขียวล่ะป้าน้องบอกว่าฮ้องใบเขียวเวลาเขาไปขอบัตรประจำตัวนี่เปิ้นถ่ายทำอันอย่างเรียบร้อยแล้วล่ะเปิ้นก็จะให้ใบเขียวนั้นมาแล้วมีรูปเขาวางอยู่ข้างๆนี่ มีรูปเขาติดแล้วก็ในใบเขียวนั้นมันจะเขียนว่า สามีชื่อหยังภรรยาเฮาคนขอเนี่ยชื่อหยังมีลูกกี่คน ลูกมีหญิงกี่คนลูกผู้ชายกี่คนในใบเขียวแล้วมันจะเขียนเสร็จสรรพเรียบร้อยเลย พอเฮาได้ใบเขียวมาเฮาก็ต้องรักษาไว้ดีๆเนาะใบเขียวนั้นเนาะเฮาเก็บไว้ มาเก็บไว้ใบเขียว ป้าน้องก็จำบ่ได้ว่าใบเขียวนั้นก็ป้าน้องถือประมาณแค่กี่ปี คิดว่าหลายปีอยู่นะใบเขียวนั่นนะกว่าเฮาจะได้มากกว่าป้าคิดว่า5-6 ปีพุ่นน่ะ เพราะว่าเวลาเฮาได้ใบเขียวมาเมินๆนี่เฮาต้อง ขยันไปถาม 2-3 ปีเฮาไปถามข้างนึงอะอย่างแบบเนี้ยรู้สึกว่าอันเฒ่าแก่เปิ้นไปถามสองเตื้อ เจ้าเฒ่าแก่เปิ้นไปถามสองเตื้อว่าปะได้จะได้บัตรปะได้จะได้บัตรอะอย่างแบบนี้เนาะถึงจะได้มาเลยตั้งแต่ได้บัตรมาเป็นสีแดงมาป้าน้องก็ สบายขึ้นจัดหนักแล้วเวลาเขาจะออกเมืองไทย ครั้งแรก เขาได้บัตรสีแดงมานี่เวลาเขาจะออกเมืองไทยนั่น เปิ้นอนุญาตให้เขาทำพาสปอร์ตมาเลได้เนาะทำพาสปอร์ตมาเลได้แล้วก็ ตอนทำที่กระด้าป้าน้องอยู่กระด้าตอนแรกไปทำที่กระด้าทำได้หลายปีอยู่นะ 2-3 ปีเวลาเขาจะออกเขาก็ไปทำเนี่ย ทีนี้กระด้าเปิ้น หยุดเปิ้นบ่ให้ทำแล้วคนมีบัตรสีแดงเปิ้นบ่ให้ทำพาสปอร์ตป้าน้องก็ไปทำที่เปิ้นเลย ไปทำที่เปิ้นเลยได้ทำอยู่สองข้าง ได้ทำอยู่สองข้างที่เปิ้นก็หยุดเหมือนกัน เปิ้นก็หยุดที่เปิ้นก็บ่อนุญาตเปิ้นบ่อนุญาตให้ทำแล้วต้องถือพาสปอร์ตไทยอย่างเดียวทีนี้ป้าน้องก็ต้องออกไปทำพาสปอร์ตไทยพอเขาได้พาสปอร์ตไทยมาแล้วเวลาเขาจะออกไป เมืองไทยเนาะเจ้าเนาะ ยื่นพาสปอร์ตเขาก็ต้องยื่นบัตรสีแดงเขาตัว พร้อมกันทั้งสองอัน ยื่นพาสปอร์ตพร้อมกันก็ยื่นบัตรสีแดงเพราะเปิ้นหันบัตรสีแดงเขาแล้วเปิ้นแค่จบอย่างเดียว มันจะบ่มีวันออกเดือนออกเขาต้องเข้ากี่วัน ออกวันไหนเดือนไหนบ่มีเจ้ามีแค่ปั๊มจบอย่างเดียว เอาจะเข้าเมืองไทยไปเป็น10 เดือนเพิ่นก็มีปัญหาครับมาเลมันก็มีปัญหาทั้งเข้าทั้งออกเหมือนกัน เวลาเขายื่นพาสปอร์ตนี่เขาต้องยื่นบัตรประจำตัวตัวถ้าเขาบ่ยื่นบัตรประจำตัวเนี่ยเพิ่นจะเขียนล่ะ เข้าได้กี่วัน ออกได้กี่วัน เพิ่นบอกว่าต้องยื่น เพราะว่า บางทีไออย่างก็ immigration น่ะมันเป็นละออนจบใหม่หรือว่าละออนฝึกงานอะไรอย่างแบบนี้เนาะ เปิ้นบ่ฮู้ เปิ้นยังบ่ฮู้ข้ออะอย่างใน immigration ล่ะเออเปิ้นว่าเฮาต้องสอดบัตรประจำตัวไปด้วยเอาเข้าเอาออกเขาก็จะได้เข้าออกง่ายเปิ้นจะบ่ถามเลยนะ ถ้ามีบัตรประจำตัวแล้วสอดกันกับ พาสปอร์ตนั่นนะเปิ้นจะบ่ถามเลยแล้วก็จะบ่มีวันเดือนกำกับ จะบ่มีจบอย่างเดียวเออแค่เนี้ยแหละ <laughs> ง่ายๆ แต่ว่ากลัวจะได้บัตรมาก็ใช้เวลาเป็น10 ปีอยู่นะกะมันน่ะเนาะ บ่ถึงบ่ถึง โอ้ยถึงก็ กว่าจะได้พาสปอร์ตมาก็ใช้เวลาเป็น10 ปีอยู่ มันจะของง่ายๆแหละของสำคัญเนาะ บัตรประจำตัวป้าน้องหายสองรอบ รอบแรกนี่ กลับมาอยู่เพ่ละ ตอนแรกทำงานที่ปีนังเนาะแล้วกลับมาอยู่ที่กระดาให้โดนจี้บัตรประจำตัว อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ครั้งแรกทำงานที่ปีนัง ได้บัตรมากำลังได้บัตรมา7 วันเฮายังบ่ตันได้หันแต่ว่าวันที่อย่างเดือนอย่างรูปร่างเป็นอย่างได้บ่ทันแค่เอามาแค่ผ่านๆก็ใส่ในกระเป๋าเลยบ่ได้ตรวจ พอแต่เลขที่อะหยังก็มาพันกระดังได้7 วันนี่คนก็ลักไปเหียคนมาขโมยกระเป๋าเขาอะแล้วพาสปอร์ต บัตรประจำตัวเขาก็อยู่ในกระเป๋าก็ลักไปหมด นี่ไปทำใหม่ครั้งที่สองนี่มาอยู่ตีนี่ มาอยู่ตีอะหยังก็ มาอยู่ตีกระดานี่มาเปิดร้าน นี่ก็โดนจี้บัตรประจำตัวก็อยู่ในกระเป๋าเหมือนกัน ก็โดนจี้โดนจี้มันก็ไปหมดถึงกระเป๋า เออ แล้วก็ครั้งไปทำอีกครั้งที่สามครั้งที่สามครั้งสุดท้ายแล้วนะเจ้าเนอะเปิ้นบอกว่าครั้งที่สามครั้งสุดท้ายละจะบ่ เปิ้นจะบ่นี่ละ บ่ทำบ่ออกให้แล้วเปิ้นถือว่าเฮาบ่มีความรับผิดชอบเปิ้นว่าเปิ้นจะบ่ออกให้แล้วเปิ้นบอกว่า ถ้าหายครั้งนี้ ต้องกลับไปทำ ที่เมืองไทยอย่างเดียว หรือว่าเริ่มต้นใหม่เปิ้นว่าจะนี่เปิ้นจะบ่ออกให้แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องระวังระวังในที่ครั้งที่สามนี่ต้องระวังขนาดเลยป้าต้องคิดมาตลอดเวลาว่าครั้งที่สามนี่นะเออโมจะยังไงก็ถ้าว่ามันตาย ถ้าว่ามันนั้นหาย ต้องกลับไปเป็น อันประชาชนไทย เพราะว่าป้าน้องบ่ได้มีบัตรสีเขียว เฒ่าแก่เปิ้นก็บ่หื้อบัตรสีเขียว ญาติปี้น้องเฮาตังในก็บ่อยากหื้อบัตรสีเขียวเนาะ ถ้าเฮามีบัตรสีเขียว หมายความว่าเฮาก็ก๋ายเป๋นคนมาเลเต็มตั๋ว แล้วก็ตังเมืองไทยนั่นน่ะ เฮาจะบ่มีหยังเลย บ่มีหลักฐาน บ่มีตั๋วตนในไทยเลย หมายว่าลบทุกอย่างในไทย เพราะฉะนั้นเฒ่าแก่เปิ้นว่าบ่ต้องเอาละ เอาสีแดงนี่ก็ปอ เปิ้นว่าสีแดงเฮาก็อยู่ได้ แล้วเปิ้นบอกว่ากั๋ว เปิ้นบอกว่า เฒ่าแก่เปิ้นว่าเปิ้นกั๋วว่าสักวันนึ่งถ้าว่าเปิ้นต๋ายก่อน กั๋วเฮาจะอยู่มาเลบ่ได้ เฮาจะอยู่นี่บ่ได้ บ่ม่วนใจ๋ก็อะหยังก็ เฮาก็สามารถกลับไปอยู่เมืองไทยได้อยู่ เพราะอย่างเฮาก็ยังว่ามีบัตรประจ๋ำตั๋วอยู่เมืองไทย เฮายังเป๋นประชาชนคนไทยอยู่ เปิ้นก็ว่าจะนี่เนาะ ก็ถูกของเปิ้นน่ะ แล้วป้าน้องก็เลยบ่เอา เอาสีแดงเนี่ย บ่ได้เลือกตั้งก็บ่เป๋นหยัง เมืองไทยป้าน้องก็บ่เลือกตั้ง <laughs> เมืองไทยตั้งแต่เกิดมาเลือกตั้งครั้งเดียว เพราะว่ากลับ ต๋อนนั้นกลับบ้านช่วงเลือกตั้งพอดี ปี้สาวชวนไปเลือกเลย เลือกครั้งเดียวนั่นน่ะ จ๋นเถิงเดี๋ยวนี้ก็เลยบ่เกยเลือกตั้งกับใผสักเตื้อ <laughs> ขอบคุณเจ้านะ ขอบคุณเจ้าหลายนะเจ้า ป้าน้องมาเอาเล่าเรื่องประสบการณ์ก๋านทำ ก๋านแต่งงาน จ๋นเถิงก๋านขอวีซ่า ขอพาสปอร์ต ขอวีซ่า ขอใบทะเบียนสมรส แล้วก็ขอไอ้อะหยังก็ ขอบัตรมาเลสีแดงนะเจ้าเนาะ คนตี้บ่เกยนี่เฮาก็ฟังๆ ก็ผ่อตวยเนาะ กึ๊ดเอาเนาะ ว่าควรจะทำอย่างใด อันนี้ประสบการณ์ของป้าน้องเนาะ ตี้เฮา ตี้อู้มานี่นะ บ่ได้ใจ้เรื่องของคนอื่นนะเจ้าเนาะ ขอบคุณเจ้านะ ขอบคุณเจ้าหลาย ขอบคุณบ่ได้มีหนังหื้อ ขอบคุณเจ้า บ๊ายบาย